สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับผมที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่และต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผม ผมชายน้ำนกเขาใหญ่ครับวันนี้ก็พา อาจารย์ทุกท่านครับผมมาชมลูกนกครับ นี่ครับผมลูกนกครับผม เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับผม นี่ครับผม นี่ครับลูกนก ลูกนกจะเป็นสาย มาเลครับต่อดินครับผม มาเลร้อย เป็นลูกป้อนทั้งหมดครับ วันนี้ก็ เดินทางไปสามจังหวัดครับ ภูเก็ตบุรีรัมย์โคราช เดี๋ยวมาดูแต่ละตัวกันครับ นี่ครับ ห่วงนี่ครับลูกป้อนครับ ห่วงสีเทานี่จะเป็น ลูกเจ้า ไรโน่ครับ นี่ครับห่วงสีเทา มีห่วงพลาสติกสีเขียว ข้างหนึ่งครับตัวนี้ คู่กันกับตัวนี้ครับ นี่ครับคู่กันกับตัวนี้ครับ ก็เดินทางไป จังหวัดภูเก็ตครับ เป็นลูกเจ้าไรโน่ครับเป็นสายโยนคูครับแม่เป็นสายวิ่ง นี่ครับผมมาเลร้อย เป็นลูกป้อนครับเชื่องมากๆครับผม แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้ลูกเจ้า เค ทู ครับ สายเลือดวิ่งเช่นกันครับผม แม่ก็เป็นสายเลือดวิ่งครับเป็นลูกสาวชินจังครับแม่เขา ตัวนี้ ไป โคราชครับ คู่กันครับผมคู่กันกับตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเชื่องมากครับ ลูกป้อน ครับส่วนตัวนี้ครับนี่ ลูกเจ้าไรโน่ บวก ลูกสาวชินจังครับผม เป็นโยนคูบวกวิ่งครับตัวนี้ ไปจังหวัด บุรีรัมย์ครับนี่ครับเป็นลูกป้อนทั้งหมดนะครับ นี่ เป็นลูกป้อนทั้งหมดเลยครับ ราคาก็อยู่ที่คู่ละ สามพัน บาทครับ นี่ครับไม่รวมส่งครับผม นี่ครับค่อนข้างเชื่อง ก็พาอาจารย์ ทุกท่านมา ดูครับ ตัวนี้ชุดนี้ก็ อายุ สองเดือนครับผมแบ่ง นกตั้งแต่อายุหนึ่งถึงสองเดือนครับผม ครับชุดนี้สร้อยคอขึ้นแล้วครับ นี่ครับ เชื่องมากๆครับ นี่ นี่ครับเชื่องมากครับ นี่ครับถ้าไม่ใช่ลูกป้อนครับจับแบบนี้ดิ้นแล้วครับผม เดินทางสามจังหวัดครับชุดนี้ครับ มี สองคู่กับหนึ่งโทนครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาอาจารย์ทุกท่านไปดูนกรอบๆบ้านครับ อัปเดตกันหน่อยครับผมว่า มีนกอะไรบ้างครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูลูกนก ก่อนครับผมยังมีอีกครับ จะเป็นลูกป้อนทั้งหมดครับเป็น มาเลยร้อยครับผม ต่อดินทั้งหมดครับ นี่ครับ เชื่องทุกตัวครับผม นี่ครับน่ารักทุกตัวครับนี่ครับ เลี้ยงง่ายครับลูกป้อนครับลูกป้อนไม่ดิ้นครับผม เลี้ยงง่ายมากๆครับ นี่ครับโห นี่ครับเลี้ยงแล้วจะหลงรักเลยครับลูกป้อนครับ นี่ครับนี่ครับจิกมือขอกินครับผม นี่ครับ ก็มี ราวหกคู่ครับอยู่ในนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู พวกรุ่นใหญ่กันครับเนี่ยครับที่ ช้ำๆไว้ครับผม นี่ครับอยู่ในในนี้ก็อายุ ราวๆสามเดือนขึ้นครับนี่ครับ เริ่มคูกันแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็รุ่นห้าเดือนครับ นี่ครับลูกป้อนทั้งหมดครับ นี่ครับ ฝึกง่ายครับลูกป้อนครับ ไม่ต้องกลัวว่าไปป่าไม่ขันนะครับ อยู่ที่การฝึกฝนครับผม นี่ครับเชื่องทุกตัวครับ นะครับ อ่า นี่ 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 นี่ครับเป็นลูกเจ้าชินจังครับ นี่ครับลูกเจ้าชินจังครับผม อันนี้ชินจังบวก ลูกสาวพริกหวานครับ อันนี้ชินจังบวกแม่ หมื่นนำเข้าครับตัวนี้ แม่เขาซื้อมาหนึ่งหมื่นบาทครับตัวนี้ อืม นี่ครับ อันนี้ลูกเจ้าไรโน่ครับนี่ ไรไรโน่ ผสมแม่สายวิ่งครับ วิ่งคูผลคูครับ นี่ครับตัวนี้ เอา เอา นี่ครับ อืม นี่ อืม คูดีครับคูดีครับ ลูกป้อนครับผม เชื่องมากมากครับผม นี่อีกตัวครับ เอา เอาหน่อยเร็ว เอา เอาไหม ตื่นกล้อง เป็นลูกป้อนครับพวกนี้ นี่ครับนี่ก็เป็น พวก ตัวนี้ก็เป็น ลูกนกเหมือนกันครับอายุ หนึ่งถึงสอง เดือนครับผม แต่ชุดนี้ยังไม่ได้แบ่งครับเพิ่งพัฒนาครับผม นี่ครับ จะเป็นลูกป้อนเหมือนกันครับนี่เชื่องทุกตัวครับ เอาตัวนี้ไปอยู่อะไรตรงนี้ อืม นี่ครับลูกป้อนครับผม นี่ครับ เป็นสายวิ่งครับผมสายวิ่งบวกสายวิ่งนะครับ พอวิ่งแม่วิ่งครับในนี้ครับผม สายวิ่งครับมาเลร้อยลูกป้อนทั้งหมดครับ อยู่ราวๆประมาณยี่สิบตัวครับในนี้ นี่ครับ นี่ก็เป็นรุ่นห้าเดือนกว่าครับผูกขาแล้วครับผม ผมเอาไว้ทำนก พร้อมฝึกไว้แบ่งครับพวกรุ่นใหญ่แล้วครับผม เอาแบบว่าลงท่อแล้วครับลงท่อเล่นแล้ว นี่ครับอันนี้เป็น ชินจังบวกลูกสาวพี่หวานครับนี่ เอา เอาหน่อยลูก เอา สวยมากครับสวยมาก ถ้าจะตื่นกล้องครับผม นี่ครับ ไหนโชว์เสียงหน่อยลูก มาไกลๆหน่อย ยังยังเขินกล้องอยู่ครับผม นี่ครับตัวนี้กำลังขึ้นครับนี่ ไล่ตีเขายับ ชินจังบวกคู่เกิดพริกหวานครับตัวนี้ นี่ครับตัวตัวกิบปีกอยู่ตรงมุมครับ นี่ไล่ตีเขาครับ นี่นี่ครับตัวนี้ครับนี่ นี่ครับ เริ่มเดี๋ยวได้จับออกแล้วครับ สวยครับสวยนี่ครับ นี่ครับตัวนี้ครับ นี่นี่นี่ เสียงดีครับหนึ่งกุ๊กครับผม นี่ครับเริ่มไล่ตีเขาแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูทีเด็ดครับผม ชินจังผสมลูกสาวพริกหวานครับ นี่ครับผม ชินจังผสมลูกสาวพริกหวานครับตัวนี้ ตัวนี้เอาลงท่อฝึกแล้วครับผม นี่ครับ เอาเอา ดุมากครับตัวนี้ เดี๋ยวผมเอาคลิปบน ท่อฝึกให้ดูครับผม โอ้ อืม อืม อืมโอ้ตีอัดเลยครับผม ดุมากครับ ครับดุมากครับ โอ้พอแล้วเดี๋ยวปีกแตกครับผม นี่ครับ ชินจังผสมลูกสาวพริกหวานครับ ตอนนี้ก็มีชินจังผสมคู่เกิดพริกหวานครับที่ให้ดูไปครับผม ตัวนั้นแววดีแล้วครับ ตัวแรกครับที่ขึ้นครับผม ผมมีลูกของลูกสาว พริกหวานครับกับลูกของคู่เกิดพริกหวานครับผม ดุมากครับสายพริกหวานครับนี่ครับตีอัด โกงเลยครับ ตีทีสองปีกเลย โอ้ โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกตัวครับ นี่ครับอายุเพิ่งแต่หกเดือนครับนะครับ ชินชินจังผสมแม่ หมื่นครับผม นะครับ ดุเหมือนกันครับตัวนี้ นะครับ ครับ นะครับ ตัวนี้ครูดีมากครับตัวนี้ เอาลง ฝึกหนึ่งครั้งแล้วครับเล่นแล้วแต่ผม อู้นี่ เดี๋ยวผมเอามาชำรออายุอีกครับผมไม่รีบครับ เล่นนกดินต้องใจเย็นๆครับรอเป็นปีนะครับผมครบขวบค่อยว่ากันอีกทีครับ นะครับสู้นกอู้ สู้นกหมดแล้วครับพวกนี้ อืมดุมากครับสายชินจัง ดุครับผม โอ้พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวปีกแตก นี่ครับ ชินจังบวกแม่หมื่นครับผม นี่ครับ จดครูนี่สู้ขาดใจนะครับตัวนี้ ผูกขาไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ถ่วงตะกั่วไว้แล้วครับ อืม อืม ตัวตัวที่อยู่ ในกรงกึ่งต่อกึ่งเลี้ยงนี่ก็เป็นพวกที่ผมเริ่มฝึกพื้นฐานแล้วครับผมแต่ยังไม่ได้อายุครับนี่ครับ พวกที่อยู่กรง กึ่งต่อกึ่งเลี้ยงครับผมนี่ครับ อย่างนี้ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ จะไม่ได้เอาไว้บนชานครับไม่ได้ใส่ชานไว้ครับ ก็จะอยู่ในกรงนี่เลยครับก็หยิบไปปุ๊บ ปล่อยลงดินเลยครับสะดวกดีครับเพราะว่าต้องฝึก ทุกวันครับ นี่ครับนี่ นี่ครับ อันนี้ลูกเจ้า บี เค ครับนี่ สายโผนครับโผนไม่คูครับผมแต่โผนจัดครับผม นี่ครับ นกนกเทียมต้นนี้ผลกระจายนะครับตัวนี้ เพิ่งได้ตัวเดียวครับเพิ่งเก็บไว้ดูผลงานแค่ตัวเดียว ตอนนี้ก็กำลังเพาะ อยู่ครับผม ใส่กับแม่ลูกสาวชินจังอยู่ครับ นี่ครับ เป็นลูกป้อนครับเชื่องครับผมไปป่าก็เอานกแล้วครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าลูกป้อนไปป่าจะไม่ขันครับผม อยู่ที่การฝึกฝนครับ นี่ เอา เอานี่นี่ สับกระจายครับผม นะครับก็บรรยากาศครับผม นี่ครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยรถใกล้มาแล้วครับผม เดี๋ยวได้เอานกเข้ากล่องครับ นะครับ นี่ก็ กรงเพาะครับนี่ นี่ครับ นี่เป็นตัวเมียครับสายวิ่งครับลูกสาวชินจังครับ นี่ครับเจ้าไรโน่ครับนี่ โยนคูครับ นี่ โชว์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  ตัวสวยครับยาวๆหางยาวครับตัวนี้ไรโน่ครับอาจารย์เก่งให้มาพัฒนาครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็ตัวเมียครับนี่ กรงก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับสองสามล็อกครับ นะครับให้ดูบรรยากาศโดยรอบครับผม ไม่ได้อัปเดตนานครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ครับนี่พักไว้ครับ ซื้อมาห้าพันครับตัวนี้ นี่ครับ นี่กรงผสมจาบีเคครับนี่ ที่ให้ดูลูกเมื่อกี้ครับนี่ ใส่ลูกผลจัดๆครับ ผลไม่คูครับแต่ผลจัดๆเลยครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นกรงรวมครับนี่ กรงรวมอีกครับ รุ่นใหญ่ครับ นี่ครับ นี่นี่ครับอันนี้ก็ เพาะอยู่ครับ นี่ อันนี้ตัวเมียนะครับนี่ นี่ อืม อ๋อ ตัวเมียครับนี่นั่นตัวผู้อยู่นู่น ตัวเมียดุมากเลยครับนี่ เดี๋ยวผมล้วงมือเข้าไปเดี๋ยวมันตีมือผมเลยดุมากครับตัวเมียตัวนี้ครับลูกสาวชินจังครับ อืม นี่ครับดุมากครับ อืมโอ้โหกระโดดตีเลย โอ้อย่างดุ เอ้ย เอ้ย ดุมากครับเอา เอา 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 นี่ เอ้ย นี่เอ้ย ตัวเมียนะครับนี่ตัวเมีย อืม อือตีมือเลยครับ อืมอืม นี่ บี เค ครับ บี เค ครับ อืม บี เค ครับ บี เค เอาเร็ว เร็ว เออ จะพาไปดูเจ้ารถพ่วงครับ เจ้ารถพ่วง นี่ครับเจ้ารถพ่วงครับนี่ เอารถพ่วงเอาหน่อยเร็ว เอาเร็ว เอา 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 เอาเร็ว เอ้า เอ้า เป็นมาเลร้อยครับผมเป็นสายโยนคูผลคูเดินเดินคูครับตัวนี้ครับผม ผสมกับแม่สายผลคูจัดๆครับตัวนี้ มีสายเลือดโยนคูเช่นกันครับ นี่ครับกำลังพัฒนาอยู่ครับเพิ่งได้ชุด เดียวครับผม นี่ครับ ตัวนี้เจ้ารถพ่วงผมเห็นลูกของเขาแล้วครับผม ผลคูจัดมากครับ นี่ครับ เอา เอาลูก นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ก็เป็นนี่ครับ กรงนี้เจ้าคูก้าครับ สายยนคูครับ ตัวนี้ก็แม่พันธุ์ครับสายยนคูครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม โอ้มีอีกมีอีกคู่ครับนี่ โอ้ทำมาเยอะครับ อันนี้จะเป็นสาย โผนคูครับผม สมกับคู่เกิดพริกหวานครับเพิ่งได้ สองชุดครับ เป็นชุดทดลองครับผม พ่อนี่สายโผนจัดๆครับผมบวกกับคู่เกิดพริกหวานครับ ครับ ของนี้ก็เป็น สายผลคูครับ นี่ครับสายผลคูเหมือนกันครับผม แม่เป็นสายวิ่งครับที่ซื้อมาหนึ่งหมื่นบาทครับแม่แม่พันธุ์ นี่ครับ นี่ครับเจ้าโมจิครับสายผลคูครับนี่ครับแม่พันธุ์ครับดู สวยงามครับผม เป็นแม่พันธุ์นำเข้าครับ ค่าตัวหนึ่งหมื่นครับนี่ครับแม่นี่ครับสายวิ่งครับผม พวกนี้ก็เป็น นกชำครับ รออายุ ฝึกพื้นฐานครับนี่ครับ ถ่วงตะกั่วไว้ครับอันนี้เพิ่งจับแยกมาครับ นะครับไล่ตีเขาก็จะจับแยกออกมาครับผม โซนนี้โซนนี้ก็จะเป็น สายพะเนียดของจานิดครับนี่ สายพะเนียดทั้งนั้นเลยครับ นะครับแขวนอยู่โซนนี้ครับ แยกโซนกันครับผม ครับสายพะเนียดครับผม เป็น ลูกพ่อนะครับลูกพ่อป่าร้อยครับผม สายหมานอาจารย์นิดครับ ลูกพวกลูกเจ้าเสือเท่าครับ เดี๋ยวได้เห็นผลงานครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเอานกใส่ลังกันครับผมเดี๋ยวไปรอรถมารับครับ นี่ครับจานิดครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าจานิดกำลัง เอานกใส่ กล่องครับผม เป็น หน้าที่ของจานิดครับนี่ครับ <laughs> ห่วงสีทอง เค ทู ไปโคราชเด้อ โอเค โคราชหนึ่งคู่ครับผม
เชื่อง
นี่ครับเชื่องเชื่องครับเชื่องทุกคนครับ จับได้ทุกคนครับผมไม่ดิ้นครับ ครับ เค ทู ครับลูกเจ้า เค ทู ห่วงสีทองครับผม กับแม่ลูกสาวชินจังครับ เป็นนกสายเลือดวิ่งครับผมฝึกง่ายครับสายนี้ครับผม ไม่ป้อนก็ยังฝึกง่ายเลยครับ นี่ครับ ไปโคราชครับ ต่อไปครับผมตัวนี้ลูกโทนครับนี่ ลูกเจ้าไรโน่ครับ ไรโน่บวกลูกสาวชินจังครับ ยนคูบวกวิ่งครับผม นี่ครับ คู่สุดท้ายแล้ว สวยสวย นี่ครับก็ใส่ ติดไบโอ บี สิบสอง ไปด้วยครับ นกจะได้ ไม่ป่วยครับผมไปถึงก็ละลายให้กินเลยครับ นกเคลื่อนย้ายครับผมก็ต้องให้กินไบโอ บี สอง ครับ ละลายน้ำครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็ ออกไปรอรถแล้วครับเดี๋ยวสักพักคง โทรมาครับ อีกสักพักรถคงโทรมาแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงสิบนาทีครับผม โอเคครับตอนนี้ก็มารอรถครับผม รถมาช้าครับวันนี้ตอนนี้ก็เป็นเป็นเวลาสามทุ่มนะครับปกติก็มาห้าหกโมงเย็นครับผม นกที่จะส่งไปภูเก็ตก็ต้องยกเลิกครับผมเพราะว่า จะตกค้างครับผม ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ครับนกจะค้างวันจันทร์ครับผม เนี่ยก็มากับอาจารย์นิดครับนี่ ก็ได้ แค่ส่งไปบุรีรัมย์กับโคราชครับ นี่ครับ ไปบุรีรัมย์กับโคราชครับผม ตอนนี้รถถึงอำเภอปราสาทแล้วครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็ เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับผม ครับ ไป รอรับได้เลย ขอบคุณครับ